ถนนนักเลง นิดบางลำพู หนึ่งในแถวหน้าระดับนักเลงดังกลางยุทธจักรฟ้าอมรเมืองไทยที่ข้าพเจ้าควรกล่าวถึงเขาเพราะลูกผู้ชายอย่างเขายึดถือคติว่ากูรู้แค่ที่เกิดส่วนที่ตายช่างมัน สรณะของนักเลงผู้นี้ข้าพเจ้าไม่ขอออกความเห็นแต่ข้าพเจ้าขอแกะกระเทาะความทรงจำของตนเองเพื่อรำลึกถึงเขาในสมัยที่ครั้งหนึ่งเขาประหนึ่งตะไลเพลิงมหาภัยเขาละนิดบางลำพู ถนนของเรานักสู้นักชนดูเหมือนจะมีคนดังอยู่มากมายชื่อเดียวกับเขาระดับเดียวกับเขานั้นก็เช่นนิดท่าเตียนหรือพระเอกนิดนิดมีสีผู้เป็นอดีตสสสอบตกนิดแจ็คผู้มีใบหน้าคล้ายดาราฮอลลีวูดแจ็คพาแลน นิดโยผู้มีลักษณะคางโยและเขานิดบางลำพู ข้าพเจ้าเรียกเขาว่าพี่นิดรกรากตั้งแต่กำเนิดหรือบ้านเกิดแท้จริงของเขาข้าพเจ้าไม่ทราบเนื่องจากขณะที่ข้าพเจ้ารู้จักเขานั้นเขากับพี่ชายที่ชื่อน้อยกำลังรุกคาดกินเขตข้ามแดนไปตะลุยกับนักเลงคุมบาร์รำวงนเรศวรบาร์ ค่ำแล้วราตรีของกรุงเทพมหานครเมื่อ 20 ปีก่อนประดุจสาวประทินผิวเบาบางไม่มากเครื่องสำอางจนจูบแล้วสากดังยุคปัจจุบัน รถบรรทุกคันหนึ่งค่อยๆคลานไปจอดยังฝั่งตรงข้ามเยื้องๆนเรศวรบาร์เงียบกริบองอาจไม่ต่างกับกลางคืนคืนดึกที่มีสีเขียวเข้าเยือนกรุงเทพ บนรถบรรทุกเหล่านั้นมีบรรดาชายหนุ่มฉกรรจ์หลายสิบคนกำลังกระโดดลงจากรถแล้วแยกกันก่อกลุ่มกลุ่มละ 2-3 คนทยอยข้ามเข้าไปยังบาร์นเรศวร ภายในบาร์มากมายคับคั่งผู้คนหลายประเภทที่มีเงินและความสุขเป็นของท่านได้เมื่อหลุดประตูบาร์เข้าไปผู้หญิงเธอคือหน่วยปฏิบัติการพิเศษซึ่งได้รับคำสั่งให้ดึงเงินออกจากกระเป๋าเราทันทีโดยมากที่สุดและไม่จำเป็นต้องเหลือค่ารถอะไรหรอกสำหรับขี้เหล้าที่กินกักเดียวแล้วนั่งทะเลาะกับหมาได้ มันเป็นแหล่งบันเทิงกลางกรุงที่เหล่าอุกาบาตมหาภัยมามั่วสุมกันโดยเสรีผู้อยู่เบื้องหลังบาร์นเรศวรดูเหมือนข่าวลือกันว่าเป็นนายตำรวจใหญ่ส่วนผู้จัดการบริหารกิจการคือนักเลงดังชื่อหมึก เราชายฉกรรจ์ที่กระจัดกระจายนั่งตามที่ต่างๆยังไม่ได้แสดงถึงสาเหตุที่ต้องยกพลพรรคมาเป็นคันรถดนตรีกับนักร้องสวิงกันสุดเหวี่ยงธุรกิจเริ่มจากบ่อยหน้าประตูพนักงานเสิร์ฟจนถึงผู้จัดการ ดังได้กล่าวมาแล้วนเรศวรบาร์บริหารงานโดยนักเลงกลุ่มหนึ่งสำหรับผู้ไปเที่ยวส่วนใหญ่เป็นนักเลงนักเที่ยวร้อยประเภทนี่กระมังที่นเรศวรบาร์มักไม่เหงาที่จะเป็นเวทีประลองความกระสันของมิจฉาทรชนผู้ปรารถนาอันดับ เหล้ากับแกล้มเนื้อหนังผู้หญิงดนตรีร้อนๆบันดาลให้ชายฉกรรจ์บรรเทาความพุ่งพล่านลงได้บ้างพวกเขาคงกำลังคอยใครสักคนใช่แล้วเฮียพักผู้จัดการสถาบันพ่อกิเลสคนยังไม่มา ที่นี่ดูเหมือนเมื่อวันศุกร์ก่อนมีนักเลงนักเที่ยวมีชื่อผู้หนึ่งมาเที่ยวแต่ถูกก่อกวนกลั่นแกล้งจากพนักงานบาร์จนถึงขั้นตะลุมบอนกันโดยสายตานักเที่ยวทั่วๆไปต่างไม่รู้สาเหตุอันนี้ถ้าสังเกตกันให้ดีน่าจะรู้ว่ามันผิดกติกาการทำงานบาร์ทั่วไปที่กล้าลงทุนให้พนักงานบาร์ร่วมตีนกับแขกผู้มาเที่ยว การหากินท่ามกลางหมู่คนเมาพนักงานบาร์ต้องมีน้ำใจเตรียมให้อภัยต่อแขกได้เสมอแต่เหตุการณ์สัปดาห์ที่ผ่านมานักเลงในคราบพนักงานบาร์ไล่กระทืบแขกทั้งโต๊ะโดยไม่มีใครคาดคิดถึง อิริยาบถของกลุ่มชายฉกรรจ์เริ่มมีการเตรียมพร้อมเห็นได้จากการตื่นตัว 23:30 น.เฮียพักผู้จัดการนเรศวรบาร์เดินแหวกกลุ่มคนท่ามกลางองครักษ์ซ้ายขวามีการทักทายตลอดทางกระทั่งถึงโต๊ะใกล้เคาน์เตอร์จึงนั่งลงกวาดตามองทั่ววิมานของตน ลีลาการประดับประดาอันไม่ต่างจากนครธรรมมองดูรอบๆคล้ายแฝงความน่าสะพรึงกลัวทว่าที่น่ากลัวอย่างแท้จริงก็คือกิริยาของนักเที่ยวต่างหากที่มันน่ากลัวและซามบัดซบมีการจับเนื้อต้องตัวนางรำวงราวกับกะหรี่ความมึนเมามีมากเท่าใดความเป็นคนเหลือน้อยลงเท่านั้นแล้ว และจอมพลสฤษดิ์เองท่านก็คงไม่เปิดลาดยาวไว้ให้ขังมนุษย์ที่กฎหมายยังไม่ได้พิพากษาความผิดหรอกเบื้องหลังนเรศวรบาร์ไม่เคยถูกปิดบริการทั้งที่อื้อฉาวอาจเป็นเพราะนายตำรวจสาวกของอัศวินเผ่าชักใยอยู่โดยหน้าฉากใช้เฮียพักหนึ่งในจำนวน5คนดังหัวลำโพงคุมบาร์ หากินกับคนเมาที่เป็นนักเลงแล้วยังใช้นักเลงมาคอยบริการและควบคุมกิจการพระคุณท่านโปรดตรองเอาเถอะถ้าได้นักเลงประเภทสมองลิงไว้ใช้คงไม่ถึงกับพินาศชิบหายแต่หากเผอิญไปเจอพวกสมองหมาเข้าล่ะมันไม่ใช่ของยากหรือง่ายถ้าใครสักคนปรารถนาเปิดบาร์หรือไนท์คลับหากมีเงินและมุ่งหมายประกอบกิจการค้าจริงๆหมดสมัยการใช้นักเลงเข้าไปมีบทบาททางการค้าหรือการเมืองแล้วนักเลงแท้จริงยุคสมัยนี้มีอุดมการณ์ใดเป็นองค์ประกอบแห่งความน่าเชื่อถือนักเลงทั้งนั้นพอปลายตีนแตะลงบนนรกคนเป็นที่เรียกว่าคุกขโมยสารพันแบบอย่างก็เรียกนักเลงปาระเบิดใส่พระก็เรียกนักเลงข่มขืนฆ่าสูบฉีดเฮโรอีนก็นักเลงไม่ใช่หรือ เมตตาธรรมศีลธรรมในหมู่ของสุจริตชนทุกวันนี้ใช่จะมีอยู่ทุกตัวคนเมื่อไหร่ สังคมส่วนใหญ่แบ่งชนชั้นกีดกั้นคนจนมากเท่าใดก็ยิ่งก่อปัญหายิ่งจนยิ่งมีปัญหามากสัญชาตญาณส่วนเกินเกิดขึ้นตามรูปแบบต่างๆกัน นักเลงถิ่นบางลำพูพี่น้อยพี่นิดเหมาเด็กๆเข้านเรศวรบาร์คืนนี้เชิดชิง 1000% ข้าพเจ้าคิดเช่นนั้นและพยายามไม่ให้สองพี่น้องคลาดสายตาไปได้ส่วนบรรดาพรรคพวกก็วางกำลังไว้ตามโต๊ะต่างๆโดยรอบ นักเลงผู้บริหารกิจการนเรศวรบาร์เดินเข้าไปที่โต๊ะของสองทรชนพี่น้องพูดคุยอยู่ครู่เดียวก็เปลี่ยนเป็นโต้เถียงรุนแรงขึ้นโมหะพร่านเพราะต่างคนต่างก็ถือว่ากูหนึ่งมึงหรือจะเป็นหนึ่งนักเลงสองค่ายต่างขยายเส้นเอ็นคอโต้กันขนาดหนักพาให้นักเที่ยวกลับนางรำหยุดดินดนตรีหยุดตามนเรศวรบาร์จึงเปลี่ยนโฉมบันเทิงเริงรมเมื่อตะไลเพลิงพุ่งเข้าชนกันรวดเร็วด้วยการตัดสินใจยุทธวิธีของคนสู้คนอย่างนักเลงบางลำพูคือการกระโดดขึ้นเหยียบเก้าอี้เตะเข้าหน้านักเลงหัวลำโพงอย่างถนัดตีน ไม่มีเสียงอื่นรบกวนนอกจากเสียงหลังตีนกระทบใบหน้าผู้จัดการบาร์จนเซถลาเอียงลาบไปปะทะโต๊ะด้านซ้ายล้มละเนระนาดไม่ต่างค้างคาวตระหนกแตกฝูงและไม่ต้องรอสั่งการอันใดนเรศวรบาร์เคยเจ๋งกระจ่างใจทรชนทุกอันดับมาแล้วในเรื่องกินโต๊ะดังนั้นอีหนนี้เจอนักเลงใจฉกาจบุกถึงรังพร้อมพรรคพวกเตรียมพร้อมก็เลยเสียขวัญเสียขบวน ศึกตะลุมบอนอันมโหฬารของเจ้าถิ่นกับผู้มาเยือนละเลงกันจนเลือดท่วมคมแฝกตะพด ดิ่วขวดเหล้าขวดโซดาเก้าอี้ฟาดกันสนั่นหวั่นไหวท่ามกลางเสียงหวีดร้องของเหล่านางรำโต๊ะเก้าอี้พังราบล้มพนาศูนย์นักดิ้นเยี่ยวกลางคืนไม่ว่าคนดีคนร้ายเสือสิงกระทิงป่าต่างวิ่งหลบลูกหลงเหยียบย่ำกระทืบซ้ำกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครบทหนักและมองเห็นเด่นชัดตาข้าพเจ้าก็คือเขาละนิดบางลำพูบัดนี้ทั้งซ้ายขวาข้างกายเขามีไอ้เล่งจัวกุมารจีนคนดังย่านบ่อนไก่คลองเตยกับไอ้โสหรือสิบตรีโสพลชิมพิพัฒน์อดีตม้าเนื้อแถวๆสนามเป้ายืนประจันหน้าถือขวดเหล้าแตกเป็นรูปปากฉลามเตรียมหาจังหวะพุ่งเข้าแทงทั้งสองคน นักเลงอย่างนิดบางลำพูก็ศิษย์มีครูนอกจากฉกาจฉกรรจ์ในเชิงศิลปะมวยไทยจากค่ายนฤภัยของลุงอู๊ดแล้วเขายังสันทัดการต่อสู้ในเชิงกระบี่กระบอง แทนอาการตระหนกเมื่อเสียเปรียบเขากลับใช้ปัญญาหาช่องต่อสู้อย่างฉับพลันและประจวบเหมาะกับการที่ฝ่ายนักเลงคุมบาคนหนึ่งเซถลาผ่านหน้าเขาแวบเดียวของสายตาเหี่ยวเขาเห็นเครื่องทุ่นแรงในมือมันคมแฝก ด้วยระยะกับจังหวะผสมความคล่องตัวตีนซ้ายของเขาตวัดเตะช้อนล่างโซนเซของมันอย่างจังผลจึงบันดาลให้ร่างนั้นกระดอนมาทางด้านขวาและช้าไม่ได้สมองสั่งการเขาอาศัยจังหวะนั้นกระชากคมแฝกในมือทันทีซามูไรได้ดาบคนป่ามีปืนมันเข้าตำราหรือตำนานเดียวกันโดยไม่รอให้อดีตม้าเนื้อกับกุมารจีนบ่อนไก่หายตะลึงกับฤทธิเดชที่เพิ่งประจักษ์ตาเขาบรรเลงเปิดศึกเข้าจู่โจมทันควันใจคนสู้และกล้าขณะมีอาวุธเหนือกว่าต่างกับใจคนกล้าและสู้ด้วยความตั้งใจเจอไม้ล่อสองนักเลงคุมบาผวาฉากไปรับไม้ตายเข้าจนได้เล็งจัวหนุ่มลำพองแหกปากร้องลั่นมือขวาปล่อยขวดเหล้ายกขึ้นตะปบหน้าตนเองนักเลงบางลำพูไม่รอฟังผลขยับคมแฝกเข้าหาอดีตม้าเนื้อชั้นประทวนขี้ขึ้นสมองมันทิ้งขวดเหล้ากระโดดหนีเอาดื้อๆเวทีรำวงกลายเป็นสนามทดสอบผิวหนังและเลือดชาวนักเลงไปเสียฉิบข้าพเจ้าคิดสนุกอยู่ในใจ ดีอยู่หรอกที่การประเมินความเป็นมนุษย์เลือดข้นไม่ถึงกับสำแดงเดชกันด้วยปืนด้วยระเบิดได้วัดใจกับความทรหดของการเป็นเลือดนักสู้กันอย่างเต็มเกม นเรศวรบาร์ไม่ได้กว้างขวางเท่าใดนักเมื่อนักสู้สองฝ่ายปะทะกันยืดเยื้อออกไปนอกจากเพิ่มรอยแผลรอยเลือดระหว่างคู่วิวาทแล้วที่หนีไม่พ้นก็คือสนามรบที่วินาศทลาย นิดบางลำพูตะลุยแหวกกลุ่มนักสู้ออกตามหานักเลงคู่กรณีอุตลุดไม่เห็นเงาหัวฉับพลันเขาหวนคิดถึงพี่ชายนับแต่เขาฟาดตีนเข้าหน้าผู้จัดการบาร์ประกาศศึกจนบัดนี้ไม่ทราบว่าพี่ชายของเขาออกไปบรรเลงกับใครหรือถูกใครบรรเลงจนอ่วมไปแล้วน้องห่วงพี่ตามหาพี่ยิ่งห่วงมากใจยิ่งพะวงจนเบื่อเพลงรบนักเลงผู้น้องกวาดตาหาพี่ชายท่ามกลางสมรภูมิย่อยภายในนเรศวรบาร์ทันใดนั้นไฟฟ้าดับพรึบมืดสนิททุกคนคล้ายถูกสะกดได้ยินแต่เสียงหายใจของคนดังไม่ต่างควายได้รับการปลดแอก อึดใจใหญ่เริ่มมีการขยับเขยื้อนในความมืดซึ่งต่างระมัดระวังตัวเตรียมพร้อมฉับพลันเสียงปืนคำรามสถานแก้วหูสองนัดติดกันร่างนิดบางลำพูเซ่หลุนหลุนมือซ้ายกุมไหล่แน่นเสียงบทกรามได้ยินถนัด ไอสัตว์เล่นปืนเขาคำรามปากตะโกนสั่งพวกเราถอยระวังตัวด้วย เมื่อออกพ้นประตูบาร์ข้ามฝั่งมาถึงรถจึงทราบตัวเลขผู้บาดเจ็บธรรมดา 4-5 คนสาหัส2คือไอ้ดำตลาดนานากับตัวเขา ไม่มีเวลาพอสำหรับการซักถามหรือดูบาดแผลลูกน้องพี่น้อยเรียกขึ้นรถตะบึงผลออกจากที่จอดยังกับรถมีปีกทิ้งหยดเลือดความพินาศวายป่วงไว้เบื้องหลังให้เจ้าของสถานที่ปวดกระบาลวิ่งพลาดรายงานเจ้านายกันตามระเบียบ บาดแผลกระสุนปืนจากมือลึกลับทากหัวไหล่กินเนื้อลึกเกือบ3 เซนแต่ไม่ถึงกับทำให้นักเลงบางลำพูล้มหมอนนอนเสื่อเขาให้คลินิกย่านบางลำพูตบแต่งเย็บแผลเสร็จก็ผ่าออกมาสอบถามถึงอาการไอ้ดำจากพี่น้อยซึ่งนักเลงผู้พี่ชายบอกว่า ส่งเข้าวชิระแผลมันลึกโดนมีดตอนไฟดับนั่นแหละแล้วพี่บอกทางโรงพยาบาลอีท่าไหนถูกคนร้ายซุ่มดักแทงหลังตลาดเทเวศแล้วหมอว่าไงให้กูไปแจ้งความมาดิเรียบร้อยไหมเออ สองนักเลงยิ้มให้กันก่อนแยกทางกันตรงปากซอยพระสวัสดิ์